ดี๋ยวมารีวิว ARK Survival นะครับผมกับ cpu Ryzen ห้า นะครับผม amd Ryzen ห้า นะครับ ห้าพันหกร้อย จี นะครับผมตัวการ์ดจอ on board นะครับผม ก็นี่ครับปัจจุบันเฟรมวิ่งอยู่ที่ นี่นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมนะครับ โอ้โหนี่คือหน้าเริ่มเกมนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดูกราฟก็ดูครับผมอุณหภูมิแต่อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบแปด นะครับ ค่อนข้างโอเคเลย <coughs> มาเรายังมาเล่นกันเลยดีกว่า โอเค อ่า เราเข้าเกมมาแล้วนะครับผม มาดูกัน <laughs> เฟรมมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับ ARK Survival นะครับผม ปรับ low หมดเลยนะ ภาพคงจะเป็นดินน้ำมันแน่นอนเลย อืม นี่คือภาพนะครับผม โอ้ my god ดินน้ำมันจัด อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด เฟรมนะครับผม เฮ้ย ตัวเราหิวข้าววะ หิวน้ำด้วย ขอลงไปกินน้ำก่อนแล้วกัน เฮ้ย วิ่ง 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 อย่าเพิ่งเหนื่อยตายนะเว้ย ไปครับ โอ้โห มี มีโทโต้ด้วยครับผม เฮ้ย เราจำได้ว่าเรามีโทโต้ขี่ดิ เดี๋ยวผมจะไปขี่ให้ดู กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน ตอนนี้ โอเค เราเติมน้ำเสร็จแล้วนะ โอ้โห เราลืมอันนี้นี่หว่า ก็เอ้ย กระบอกน้ำ เรามีอยู่นี่ เดี๋ยว โอเค เติมไปพร้อม ไป รัน ตอนนี้ frame rate แตะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ก็ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้นะ นี่ไงน้องเต่าเรา นี่ เอามาขี่ไอ้ตุ้ยหนุ่ย โอ้ ทำไมน้องเดินช้าจังอ่ะ อืม อัพกระเพาะอาหารดีกว่า โอเค ครับ เดี๋ยวเราลงก่อนนะ โอเค ให้มันอยู่นิ่งๆก่อน ไป ก็ ARK Survival อยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ เฟรมนะครับผม โอ้โห โอ้โห เอาไม่มีเนื้อ โอ้ยนี่ไงเรามีเนื้อกินอยู่ ไปกินรัวๆเลย อันนี้ก็ผู้ร่วมชะตากรรมกับ ARK Survival เรานะครับผม <laughs> ตอนนี้ยืนนิ่งนะครับผมยังไม่เข้าเซิร์ฟเลยนะครับ มา เราไปรีวิวน้องเต่าเราดีกว่า เอ้ย โอ้ น้องเต่าเดินช้า อัพ อัพวิ่งให้หน่อยดีไหมเนี่ย หรือน้อง level up ยัง โอ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ อัพวิ่งให้น้องดีกว่า น้องจะได้เดินเร็วๆ อ่ะ เร็วขึ้นนิดหน่อยไหม โอ้ย โอ้ย ทำไมน้องต้มเตี้ยมจังเลย <laughs> โอ้ย น้องเดินโคตรช้าทุกคน โอ้ย เราต้องไปหาสัตว์ตัวใหม่ขี่แล้ว น้องก็น้ำหนักไม่ได้หนักนะ โอ้ my god นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เฟรมนะปัจจุบันตอนนี้ สำหรับการขี่น้องเต่า เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ ไป โอ้โห ภาพแบบโคตรแตกอะ นี่ก็ปรับโลนะครับผม ก็เล่นได้นะ แต่ต้องทนกับภาพนิดนึงนะครับ แหม นี่ นี่ ขนไม้ซะหน่อย เก็บไม้ เราขาดไฟเบอร์นะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่บ้านเรา เฮ้ย โดโด้ เราไปเอาน้องโดโด้กันดีกว่า <laughs> เจ้าโดโด้น้อย เจ้าต้องโดนฆ่าตี ไอ้ ปั๊บ อืม เอายาสลบมันกินก่อน แล้วก็ นี่ เบอร์รี่ แล้วก็รอน้องเฟิร์สนะครับผม แล้วเราก็จะได้น้องมาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เอาเฮ้ย ไม่พอกินเหรอ อันนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ไง มา เรามาตั้งชื่อน้องโดโด้เลยดีกว่า อ่า ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะ น้องจีจีนะครับ จีพิมพ์เดียวดีกว่า ที จี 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 นะครับผม แอดไป ตามมานี่ ไอโดโด้น้อย เออ โอ้โห น้องเวลสองเลยนะทุกคน อ่า จับไปทำอาหารดีไหมเนี่ย ให้น้องกลับมาบ้านดีกว่า โอ้โห สวัสดีไอ้เต่า น้องชื่ออะไรวะลืมชื่อ โอ้โห แค่นี้ มาเร็ว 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 อยู่นี่นะ โอเค น้องนิ่งแล้วผม ธนูยาสลบเรายังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวว่าจะคราฟไปล่าสัตว์ซะหน่อย เป็นว่าเราน่าจะพอกันแค่นี้ก่อนนะครับผม <coughs> กับการแนะนำ <laughs> ซี พี ยู Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี นะครับผมว่าสามารถเล่น ARK Survival ไหวไหมนะครับผม ส่วนตัวมองว่าเล่นได้ครับ แต่ต้องปรับภาพแบบดินน้ำมันแบบนี้เลยนะครับผม ก็ <laughs> แตกละเอียด <laughs> อันนี้เป็นกระท่อมตอกต่อยเรานะครับผม เออ เราจะใช้เวลากับมันอยู่ประมาณ แล้วผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่วันเอง น่าจะ ถ้านับเป็นเวลาวันในเกมก็น่าประมาณสิบวันนะครับผม ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะครับผม สิบวันของเรา สำหรับใครอยากดูฉบับเต็มแบบว่าเล่น ARK แบบผจญภัย เดี๋ยวผมจะ live stream นะครับผม ก็น่าจะช่วงประมาณ เอ่อ ช่วงประมาณ ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับ แต่ห้าทุ่มนะ ผมก็จะ live stream เกือบทุกวันครับ แต่ช่วงนี้ขอบาบาไปก่อนนะครับผม ช่วงนี้ติดสอบนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ live stream เท่าหน่อยนะครับ ไปอยู่ ถ้าโดนนี้มันคงบินมาต่อมาตีเรามาฆ่าเรา ก็ frame rate ผมแนะนำว่าเล่นเกมที่เบากว่านี้นะครับผม ARK ค่อนข้างที่จะหนักเนาะ อ๋อเราหิวน้ำไปก่อน อ๋อเรามีกระบอกน้ำเว้ย ดื่มน้ำก่อน โอเค อิ่ม เฮ้ย เรามีเกมอีกเกมนึงก็คือ อืม จำไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวไว้จะมาลองเล่นโหลดแล้วก็มาลองเล่น test กราฟิกดูนะครับ ว่ามันเล่นเกมไหนไหวบ้างนะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นเกมหนักๆที่แบบว่ากินการ์ดจอกิน ซี พี ยู ซะหน่อยนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ แปด เฟรมนะครับผม ก็สูงสุดน่าจะประมาณ สามสิบสาม เฟรมนะครับ ถ้าอย่างยืนนิ่งๆไม่ทำอะไร ขนาดนี้ก็แค่ ยี่สิบหก เฟรมเอง อันนี้ปรับ low หมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม อืม นี่นะฮะ low low ปรับ low หมดแล้วนะ ไม่รู้จะปรับอะไรแล้วนะตอนนี้ low หมด อันนี้ medium มันเดียว อ่ะถ้าลองปรับ low ดู แล้วก็ apply ไปแล้วก็ save นะครับผม มา ก็อยู่ที่ เก้า ยี่สิบแปด เฟรมนะครับ ภาพก็จะกากลงไปอีกนะครับผม <laughs> เฮ้ย สามสิบสอง เฟรมไหวอยู่ ถ้าทุกคนไม่มีปัญหากับภาพที่มันกำลัง render อยู่ตอนนี้ก็น่าจะเล่นได้นะครับ อาจจะชวนปวดตาปวดหัวหน่อยนะครับผมสำหรับ ARK Survival นะ แต่ถ้ามีเกมไหนดีๆ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนงบน้อยที่อยากจะเล่นเกมนะครับผม มีคนถามว่าเล่น Roblox ไหวไหม ผมคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะไหวนะครับ อาจจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เฟรม ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ก็ลากันไปก่อนนะครับผมกับการรีวิวเกมไว้เท่าไว้ที่เท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับ